Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราขอต้อนรับนักกอล์ฟอาชีพที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งเพียงแค่ สิบห้า ปี แล้วเล่นมีผลงานในกอล์ฟอาชีพสตรีมาแล้ว นั่นคือน้องปีใหม่ พัฒนันติกุล สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องปีใหม่ เกิดวันที่หนึ่งมกราเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดวันที่ สามสิบเอ็ดธันวานี่จะตั้งชื่อปีเก่าไหม
เอาไว้พี่ไปตั้งชื่อลูกพี่คนใหม่แล้วกันน้องปีเก่า
ก็ไม่แน่ค่ะ
ให้ลูกพี่โตแล้ว
โอเค สิ่งแรกที่สุดน้องปีใหม่
เออ
แนะนำตัวกันครับ กล้องตัวบนเนี่ยว่าเราชื่ออะไรมาจากไหน เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปีใหม่นะคะ นางสาวพัฒนันติกุล อายุ สิบห้า ปี มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาค่ะ
อันนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องบอกด้วยว่าหนูเป็น professional อายุ สิบห้า เป็นนักกอล์ฟอาชีพ
เทิร์นโปรแล้ว
turn pro มาสิ่งแรกที่สุดครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลย หลานคนนี้ผมตามดูใกล้ๆมาตั้งแต่ตอนต้นปี งงเหมือนกันว่า สิบห้า ปี turn pro แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อยังเรียนหนังสืออยู่นะฮะ
เออ
อยู่ม สี่
เออ
แต่ turn pro แล้วแล้วปีนี้ติด top สิบ สอง รายการ สปอนเซอร์ทั้งหลายที่ดูอยู่ เดี๋ยว
เออ
ดูให้จบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ได้โอกาสนำเธอบอกรายการ
ได้ช้างอย่างเดียวก็สุดยอดแล้ว
ไม่ได้ สปอนเซอร์มันทั้งหมวกทั้งอะไรเยอะแยะเลย
<laughs> เออแต่มีช้างนี่ก็สุดยอดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนว่า เส้นทางเธอมาได้ยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เออ
เธอควรจะไปขนาดไหนนะ
เล่นกอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เออ
อายุ เก้า ขวบค่ะ
เล่นตอนเก้าขวบ
เล่นช้านะ
นี่สิบห้าหกปีเอง
ไม่แต่พูดถึงว่าเล่นช้า
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่นักกอล์ฟสมัยนี้เนี่ยเด็กๆก็ประมาณนักหกเจ็ดขวบก็หัดกอล์ฟแล้วก็ทำไมเราถึงช้า ไปทำอะไรมาก่อนเก้าขวบ
เออแล้ว
ก็จริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยหนูเป็นภูมิแพ้ คุณพ่อก็เลยอยากให้ออกกำลังกายก็เลยไปว่ายน้ำก่อน
อืม
ไปว่ายน้ำเสร็จแล้วมีช่วงหน้าหนาวสระว่ายน้ำมันปิด
อืม
ทีนี้คุณพ่อก็แบบยังแบบหากีฬาให้แบบให้หนูได้เล่นเพราะแบบเป็นภูมิแพ้ง่ายไม่สบายง่ายอะไรเงี้ยก็คุณพ่อเล่นกอล์ฟก็เลยอยากลองไปตีดู
อ่ะตามพ่อไปไหมอะไร
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ทำนองนั้น นี่ภูมิแพ้เหมือนกันเลยเนี่ยโปรจีนก็เหมือนกัน
นั่นก็ภูมิแพ้
โมเมก็เหมือนกัน
เออใช่
แล้วก็ซิมนี่ก็เหมือนกันก่อนมาเล่นยิมนาสติกอ่ะเลยมาเล่นออกกำลังกาย
แล้วแล้วตามคุณพ่อไปแล้วเห็นเห็นว่าเล่นอยู่ในค่ายสุรนารี
ใช่ค่ะ
ในค่ายมีมีเก้าหลุม
ใช่ค่ะ
ก็เล่นในนั้นน่ะเหรอ
ใช่ก็ไปตีที่สนามไดร์ค่ะพ่อไม่ได้เป็นทหาร
คุณพ่อเป็นทหาร อ๋อไม่ได้เป็นทหารแ
ใช่
แต่อยู่
ต่เขา
เป็น
โคราช
มีสนามไดด้วยแต่เขามีที่ออกกำลังกายนะลุงเคยไปวิ่งรอบๆไอ้ตัวนั้นเขาเรียกอะไรจำไม่ได้แล้วที่ที่โคราชเนี่ยแต่ตัวเมืองอ่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ
คนโอ้โหตอนเย็นนี่คนออกกำลังกายกันเยอะมาก
อืมอ่ะเดี๋ยวต่อนิดนึงก่อนที่ไปดูเส้นทาง professional ของเธอนะครับ คุณพ่อเก้าขวบไปสระน้ำมันหนาว ไปไปเล่นกอล์ฟแล้วเรารู้สึกยังไงอยู่ๆเฮ้ยพ่อจะให้ไปเล่นกอล์ฟหรือว่าเราชอบอยู่แล้วหรือว่าเอาไปก็ไปไหนลองเล่าตอนนั้นก่อนเพราะตอนนั้นยังไม่จริงจัง
อืม ไม่ไม่น่าจะรู้จักกอล์ฟอ่ะตอน
อ่า
ใช่ค่ะ
นั้น
เก้าเก้าขวบไหนลองเล่าตอนนั้นที่บรรยากาศตอนนั้นอ่ะ
ก็ ตอนนั้นก็ลองไปตีหนูจำได้เลยว่าวันแรกไปตีแบบสิบถาดตีแบบกระป๊อกกระแป๊กแบบตีไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก ถูก
เออ
โดนบ้างไม่โดนบ้าง
ลูกกี่กี่ลูกโดนบ้างไม่โดนบ้างโอเคธรรมดา
จำไม่ได้
เข้าใจเข้าใจแต่
เออ
ใช่
เก้าขวบนี้ก็ถือว่าโตแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วป๊อกแป๊กอืม
เออแล้วท้อไหม
ก็ตอนนั้นก็ด้วยความที่เด็กก็คงยังสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อบอกคุณพ่อบอกไหมว่าหมดค่าลูกไปอื้อเลยเนี่ยกองอยู่นี่เต็มไปหมดอ่าแต่ไปถึงตรงนั้น
คุณพ่อไม่ได้พูด
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราเริ่มจะชอบเมื่อไหร่ไป ไปซ้อมแล้ววันแรกก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว
ก็
สักเมื่อไหร่
ผ่านไปสักประมาณ เกือบเกือบเดือนละกัน
เออเออเออ
ไปเจอโค้ชที่อยู่ที่สนามนั้น
อืม
คุณพ่อก็เลยลองไปถามโค้ชแล้วก็ให้หนูไปเรียน
เออเออ
พอเรียนไปสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเออเริ่มชอบแล้วนะรู้สึกสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เริ่มตีได้ไกลขึ้น
ชักมันชักมัน
ชักมันก็เลยแบบอ่ะเอ่อตัดสินใจเรียนเรียนมาเรื่อยๆค่ะจนถึงตอนนี้ค่ะ
เรียนมาเรื่อยๆแล้วเราเนี่ย เริ่มไปแข่งตอนเด็กๆก็ไม่ต้องไปแข่งใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เริ่มไปแข่งเมื่อไหร่คือเรียนหัดมาสักกี่ปีถึงไปแข่ง
หัดมาไม่ถึงปีค่ะ
เออ
ก็ไปแข่งเลย
ก็ ใช่ค่ะน่าจะประมาณครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ถ้วยเลยไหม
คุณพ่อ
น่าจะที่โหลมาก
อ่า <laughs>
ใช่ไหมหมายไปครั้งแรกเป็นแบบนี้หมดเลยทุกคนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะเกือบเกือบท้ายอยู่ค่ะ
เกือบเกือบท้าย
เออ
แมตช์แรก
อยู่
แล้วคราวนี้เนี่ยเรารู้รู้ว่าเราเริ่มจะเก่งเมื่อไหร่เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาถึงจังหวะที่ว่าทำไมถึง turn pro เราเริ่มจะได้ถ้วยเริ่มรู้ว่าเก่งสักอายุเท่าไหร่
คิดว่าตัวเองเก่งก็ น่าจะสัก สิบเอ็ดสิบสอง
เออนะเริ่มได้ถ้วย
อืมตอนนั้นได้ถ้วยแล้ว
เริ่มได้ถ้วยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้ถ้วยเยอะขึ้นอืมอืม
เอาตัดบทมาเลยดีไหม
เอ่อตัดบทมาเลยแล้วยังไง
คิดยังไง
ถึงมา turn pro คิดยังไงเคยเคยผ่านทีมชาติไหม
ยังไม่เคยค่ะ
คือไม่ผ่านเลยไง
แต่ ไม่ผ่านเลย
ยังไม่เคยไปแข่ง
พาชั้นมา turn pro เลย
เหมือนโมเมไง
เออ
โมเมพาสเลยคือจังหวะเนี่ยคืออายุ
เออ ใช่
ที่ที่จะไปทีมชาติหรือเปล่า
อืม
เรา ตัดสินใจ turn pro ตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจ
เออ
turn pro ตอนนั้นก็ต้องเก่งอะ
แต่จีนเนี่ย
เก่งระดับหนึ่ง
แต่จีนเนี่ยเขาทีมชาติก่อน
นิดนึง
ก็
มาออกรายการของเราอะ
ไม่ไม่นิดแล้วก็ได้เหรียญทองเหรียญทองมาตั้งเยอะแยะเลยในซีเกมในอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืมแต่ไม่ครั้งนี้ไม่คนนี้ไม่ผ่านเลย
อืม เขาทีมชาติรุ่นเดียวกับสดมไงจีนอ่ะ
แล้วเรารู้ขนาดที่ว่า เราเก่งขนาดจะ turn pro เนี่ยแล้ว ตอนนั้นต้องเก่งเหนือคนอื่นนะในอายุเดียวกันใช่ไหมเอาถามกันตรงๆเพราะฉะนั้นจะ turn pro อ่ะเออตอนนั้นก่อน turn pro เราเก่งขนาดไหน แล้วทำไมถึงตัดสินใจ turn pro
ก็เมื่อเมื่อปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสไปเล่นแมตช์ของ
ครับ
ที ดับเบิลยู ที
ยังเป็น amateur อยู่
ยังเป็น amateur อยู่ค่ะ
แล้วเล่นกับโปร
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เออนั่นแห
ก็
อ่า
ละลุงกำลังจะเดาตรงนี้แหละเออแล้วเล่นกับโปรโปรมีใครบ้าง
ใช่ ใช่ ก็มี พี เค พัชรจุฑา
ฮะมีพัชรจุฑาด้วย
ใช่มี
อ่า ระดับ แอล พี จี เอ นะ
อ่าแล้วผลเป็นยังไง
ใช่ ผลหนูปีที่แล้วหนูไปแข่งทั้งหมดสี่สี่รายการ
ตอนนั้นนี่เราจะเป็น amateur อยู่ใช่ไหมสี่
ใช่ค่ะ
เออ
รายการเนี่ยเออเออชักตื่นเต้นชอบอ่ะ
สี่รายการ อ่าแล้วผลผลเป็นยังไงในสี่รายการ
ผลสี่รายการ
ตกรอบไปหนึ่งแมตช์ค่ะ
เอ้ย
ตกรอบไปหนึ่งรายการ
ใช่
อีกสามรายการ
ผ่านเข้ารอบเอ่อ จำไม่ได้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าอยู่ประมาณ top สี่สิบค่ะ
top สี่สิบ
ณณตอนนั้น
ทั้งสามรายการเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยอายุสิบสิบสี่
สิบสี่ค่ะ
ผมบอกได้เลยท่านผู้ชมผมเมื่อกี้ถามว่า ผลออกมาเป็นไงสี่รายการผมกะว่าตอบว่าตกรอบรวดนะ
ตกรอบรายการเดียว
เฮ้ย ก็ถึงว่าไงตอนแรกคิดว่าจะออกตอบคำตอบคือตกรอบซะส่วนใหญ่คือ
อืม
คือ น้องอายุขนาดนี้เนี่ยฝีมือกำลังก้ำกึ่งว่าจะ เล่น amateur ไม่เล่น amateur แต่ไปผ่านการตัดตัวสามรายการน่ะถือว่าสุดยอด
อืม เจ๋งพัชรจุฑาเขาฮอตมากปีที่แล้วอ่ะ
โอ้ยตอนนั้นเขารุ่นใหญ่เก่งจัด
อืม รุ่นใหญ่เก่งนะแล้วเสร็จแล้วยังไงครับพอสี่รายการแล้วคิดว่าตัวเองพอจะสู้กับมืออาชีพได้
ใช่ค่ะก็
เออเออ
พอมาปีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปีนี้เราจะ turn pro แล้ว คุณพ่อคุณแม่บอกให้ turn pro หรือเราไปเดินหาคุณพ่อแม่เลย พ่อแม่จะหาตังค์แล้ว <laughs> ใครบอกใครว่าจะ turn pro
หนูอะค่ะไปบอกพ่อกับแม่ว่า
เออ พูดว่า
บอกว่าเนี่ยหนูไปแข่งเอ่อเมื่อปีเอยปีที่แล้วไปแข่งรายการโปรมาแล้วรู้สึกว่าแบบเออฝีมือแล้วก็ไม่ได้แย่นี่หว่าอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออเราก็ผ่านการตัดตัวทำไมอ่ะ
ใช่ ก็เลยแบบอยากลองดูอย่างน้อยก็ ไม่ได้เสียหายอะไรมากเพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะเป็นมืออาชีพลองดูไม่ได้นะครับแล้วพ่อแม่ว่าไงคุณพ่อ
อืม
พ่อแม่ก็เอาเลยค่ะ
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
ใช่
เพราะว่าไป แอล พี จี เอ พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยเลย
เอออ่าพอ turn pro
คือมีคนสนับสนุนเลยว่าเอาเลยใช่ไหมครับ
แล้วเริ่มแข่งขันแข่งขันในรายการแมตช์โปรเนี่ย เอ่อเมื่อไหร่
เอ่อเมื่อต้นปีเป็นแมตช์ qualify ค่ะ
อ๋อเป็นแมตช์ qualify
อ๋อแมตช์ qualify หนูยังเป็น amateur อยู่แต่พอ
อืม
มันจะมีช่วงระหว่างก่อนที่จะเริ่มแมตช์แรกของไทยแอลเนี่ยเขาเปิดสอบโปรเป็นสอบอบรมแล้วก็ปฏิบัติ
ฮะ ฮะ
อืม
แล้วในในนั้นเขาเขียนว่าแบบอายุสิบห้าเนี่ยสามารถ turn pro ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
คุณพ่อก็เลยแบบสมัครไปให้ให้หนูไปสอบ
อืม
ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติค่ะแล้วก็สอบผ่าน
อ๋อต้องมีสอบเปสอบ
สอบผ่าน
paper ด้วยสอบเล่นด้วยให้
ใช่ค่ะ ใช่
อืมแล้วแล้วไปไปสอบปฏิบัติไปสอบสนามไหน
เออ
วอเตอร์มิลค่ะ
วอเตอร์มิลอยู่ใกล้ๆนี่
คือคือที่ผมถามรายละเอียดเยอะขนาดนี้นะผมเชื่อว่า ขนาดนี้เลยเนี่ยนะครับ มีนักกอล์ฟอายุราวๆนี้กำลังนั่งดูอยู่
อืม
จะเป็นโปรดีไหมอะไรอย่างนองนี้ก็เลยถามว่าเส้นทางไปยังไง สรุปแล้วเราก็ผ่านทั้งหมด
อืมแล้วแมตช์โปรแมตช์แรก
เดี๋ยวนะขอนิดนึงได้ไหม
อ่ะ
โรงเรียนรู้ไหม ว่าหนูอ่ะ จะไปหาตังค์แล้วเอาพูดกันแบบพื้นๆนะจะเป็นโปรแล้ว นะโรงเรียนรู้ว่าเราเป็น professional
โรงเรียนเขาไม่สนใจหรอกอ๋อ
รู้ค่ะ
โอ้โห
รู้เหรอ
<laughs> เพราะว่าก่อนที่จะไปแข่งหนูก็จะส่งเป็นเอกสารลาแล้วก็แบบจะบอกรายละเอียดลงไปในนั้น
อ่าฮะ
อื
ว่าแบบเราจะไปแข่ง
ม
โอ้เธอผมเป็นผู้อำนวยการนะบอกได้
รายการนี้รายการนี้
เขาก็อนุญาต
เลยผมภูมิใจเลยนะ
อืม
นะอ่ะ
นะครับอ่ะ
คราวนี้
ทีนี้แมตช์โปรแมตช์แรกเป็นยังไง
ตกรอบค่ะ
แข่งกี่แมตช์นิดนึง
ตกรอบ
เออแข่งกี่แมตช์
<laughs> ธรรมดานะอย่าไปคิดอะไรมาก
เออธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเลย
ไทเกอร์ก็ยังมีตกรอบ
มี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 
ลองอ่าตกรอบก่อนแล้วยังไงคะ
แล้วยังไงฮะจะ
จำได้เลยค่ะเอ่อ ปีนี้หนูแข่งทั้งหมดสิบแมตช์ เล่นไป รู้สึกจะสี่ห้าแมตช์อะค่ะตกรอบยาว
เริ่มต้นมา
อืม
ยาว
เหมือนใครรู้ไหม
อืม
จัสตินโรส จำชื่อคนนี้ได้ไหมครับจัสตินโรส
นะ
turn pro อายุสิบเจ็ด ตกรอบทั้งปีเลย
เหมือนใครรู้ไหม
คือเงินหมดตัวเลยอ่ะ
อืมเหมือนใครรู้ไหม
เออ
เงินก็จะหมดตัวเหมือนกัน
ใคร
โปรพราว
เออเหมือน
ชเนตี
เหมือนกัน
เล่นใน แอล พี จี เอ ตกรอบตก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 แล้วเสร็จแล้วพอพอผ่านเข้ารอบ
บทจะมานะ
ได้แชมป์เลย
เออ
เห็นไหมได้แชมป์ แอล พี จี เอ เลย
แล้วตกรอบไปกี่รายการนะ
เออไม่ต้องเสียใจเลย
สี่สี่รายสี่รายการเป็นเอ่อช่วงแรกนะคะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงสี่แมตช์แรกค่ะตกรอบ
เออ
พอเริ่มแมตช์ที่ห้า
พี่พี่บอกไม่เป็นไรได้ไงกลับมานอนไม่หลับเอางี้ดีกว่ารู้สึกยังไงเฮ้ยเรา
เหรอ
turn pro เราคิดผิดหรือเปล่าล่อไปสี่แมตช์ล่วงเลยรู้สึกยังไงก่อน
รู้สึกว่า สำหรับตัวหนูเองหนูว่าแบบไปไปหาประสบการณ์ก่อน
อ่า
ครับ
คือแบบ
อ่าอายุยังน้อย
ฝีมือเราอาจจะดีในระดับเยาวชนแต่
ครับ
พอเราไปแข่งในนั้นแล้วแบบ เราเหมือนแบบฉลามตัวเล็กๆเข้าไปอยู่ในนั้นอยู่ในบ่อฉลามตัว
<laughs>
ถูก
ใหญ่ๆ
อืม
หลายหลายคนบอกจัสตินโรสเคยพูดเลยเขาเขาเก่งมาก major ได้ที่สี่ The Open นะแล้วก็ turn pro สิบเจ็ดปีเนี่ย
อืม
เขาบอกขึ้น tee off เป็นโปรครั้งแรกเลยเห็น big name เดินเข้ามานี่ขาก็สั่นรู้สึกงั้นไหมครั้งแรกๆที่เราเฮ้ยเดิน tee เราเป็น
มือสั่นค่ะ
มือสั่นเลยเห็นป่ะ
อืม
เออแล้ว
แล้วเป็นยังไงแล้วมัน
แล้วต่อไปเป็นยังไงเนี่ย
มา อ่าหลังจากตกรอบไปสี่รายการ
ครับ
พอเริ่มแมตช์ที่ห้า ก็ผ่านเข้ารอบ
เออผ่านละผ่านไม่ตกรอบ
แมตช์ที่หก ผ่านเข้ารอบ
ได้ตังค์อ่ะเพื่อนง่ายเออ
ได้แต่ อ่าแมตช์ที่
เริ่มได้ตังค์
ใช่ค่ะแมตช์ที่เจ็ดผ่านเข้ารอบ
อืม อืม
อืม
แมตช์ที่แปดผ่านเข้ารอบ
ถือผ่านของเราสามรายการติดแล้ว
ค่ะแมตช์ที่แปดก็ผ่านเข้ารอบ
สี่รายการ
แล้วอันไหนที่ เป็น top สิบเนี่ยบอกว่า top สิบ สองรายการ top สิบ
เป็น
ของ professional นี่บอกได้เลยนะยากมากไม่ว่าในทัวร์ไหนในโลกนะครับทุกระดับ top สิบ
อืม
เออเออเล่าให้ฟังหน่อย
ติด top สิบแมตช์ที่ห้าไปแข่งที่เขื่อนอุบลรัตน์
ครับ
อืม
ได้ที่หกค่ะหกร่วม
โอ้โห
ที่ขอนแก่นอืม
ใช่ค่ะ
ที่หก
หกร่วม
อืม
แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งเป็น แมตช์ที่เจ็ดแข่งที่วินเทจค่ะ
วินเทจ
ที่ที่วินเทจ
วินเทจได้ที่ห้า
ได้ที่ห้าอ่ะ
ตอนนี้เริ่ม
ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วใช่ไหม
เออ ดีขึ้นเรื่อยๆแบบติด top สิบ ไม่ใช่ดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเยอะ
อืม ดีขึ้นเยอะ
คือพวกติด top สิบ นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
ฮึกเหิมไหม
ก็เริ่มมีกำลังค่ะแต่พอมาสองแมตช์สุดท้ายตกรอบเหมือนเดิม
อ่ะมีมี มีบ้างมีบ้างมีบ้างเพราะว่ายังมันอยู่ระหว่างกันไม่หมด
<laughs> ธรรมดา อืม
แล้วยังไงจะจะเลิกเรียนหรือไม่เลิกเรียนตอนนี้ถือว่าเราไม่ได้เรียกน้องปีใหม่หลานปีใหม่เราเรียกโปรปีใหม่เหมือนกับตอนที่โมเมมาก็เรียกโปรโมโปรเมใช่ไหมโปรปีใหม่
อืม ใช่
เลิกเรียนไหมหรือว่าเรายังจะเรียนต่อเออเส้นทางตอนนี้มีคนกำลังฟังอยู่เอ๊ะตัดสินใจยังไงครับเหลืออีกสองปีใช่ไหม
เรียน เรียนต่อค่ะจะเอ่อที่หนูคิดไว้คือจะเรียนให้จบปตรีค่ะ
อ่าฮะ จะจบปริญญาตรี
ให้จบปตรี
ใช่
อืม
เกิดเก่งเท่าโปรจีนเงี้ยไปแข่งชนะยุโรปยุโรปเนี่ย
ได้ตังค์เยอะๆแบบโปรจีนเงี้ย
จะจะจบปอจีนไหมจะจะจบปอตรีไหมเพราะว่าจีนก็ turn pro เลยเกิดเก่งจัด
ค่อยให้มันเป็นแบบไปตามอนาคตของมันละกันค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดเลย
โอเค โอเค
ผมว่าที่เนี่ยเนี่ยแฟนคลับรวมทั้ง ครูบาอาจารย์ดูอยู่ผมบอกผมภูมิใจเลยนะมีมืออาชีพเป็นนักเรียนอยู่เนี่ย
ใช่ช็อตเด็ดของตัวเองคืออะไร
เออจุดแข็ง
คิดว่าเป็น drive ละกันค่ะ drive ไม่ค่อยพลาดอย่างน้อยก็ fairway เดียวใช่
แฟร์เวย์
อืม
แต่ไม่ไกล
แต่ยังไม่ไกลจัด
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณสองสาม
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นนักกอล์ฟที่สูงนะครับร้อยหกสิบสองผมเชื่อได้ไป
สองสี่ ยังจะไกลอีก
ยังจะไกลได้เยอะเพราะอายุสิบห้าน่าจะถึงร้อยเจ็ดสิบสบายๆอ่ะจุดแข็งคือ drive ของเราเนี่ยอยู่ใน
เออ
fairway จุดอ่อนเลย
จุดอ่อนคืออะไร
พัดค่ะ
อ่านั่น นั่น
บอกได้เลย
ต้องทำจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งให้ได้เพราะถ้าจะเป็นแชมป์ พัตต์ต้องดี พัตต์แบบลิเลียวูเห็นไหมตัดลายหมดเลยชั่วเข้ากลางหลุม
ทำให้เป็นจุดแข็งให้ได้ซ้อมเยอะๆพวกนี้จะซ้อมแบบวันละสามสี่ชั่วโมงอยู่บนกรีนนะไม่ใช่อยู่ได้ driving range เพราะฉะนั้นต้องเป็นพัตเตอร์
หนูจด หนูปีใหม่จดสถิติของตัวเองเอาไว้ไหมว่าแต่ละรอบรอบที่เล่นเนี่ยนะฮะสิบแปดหลุมเนี่ยทำกี่พัต
อือฮึ
จดค่ะ
จดใช่ไหม
ประมาณเท่าไหร่โดยเฉลี่ย
ประมาณสามสิบค่ะ
นั่นไงถึงตกรอบไงสามสิบเอ็ดสามสิบสองตกทันที
นั่นไง นั่นไง ถ้าเกินสามสิบหนูอย่าหวังเลยว่าจะคว้าแชมป์
ถูก
ยาก ยาก
เพราะว่า top top ของโลกประมาณนับ
หนูต้องยี่สิบเก้าหรือต่ำกว่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดกว่าคือ top ของโลก
ยี่สิบแปด ประมาณ top ของโลกอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้
เรากลับไปดู
พัตต์คือสำคัญเขาถึงบอกว่า
อืม
drive for show
พัตเตอร์ต้อง มาตลอด
chip and putt คือ for money
กลับไปดูสถิตินะที่ที่รายการที่เราตกรอบนะ
เออ
พัตต์มันไม่มาไง
อืม
เซฟไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่ใช่แค่หนูว่าไม่มาระดับโลกมันก็ไม่มาแต่เมื่อบทไม่มามันก็คือไม่มาแต่มาตรฐานคือ
อยู่บนกรีนเยอะๆ ครับ บทไม่มาไม่มาเหมือนกัน
standard เขาเขาดีเขาดีมากๆเขาก็ไม่ได้เสียไม่ได้หลุดอะไรมาก
ซ้อมพัตเยอะ อ่ะ
อืม
แต่ว่าติด top สิบ สองรายการถือว่าสุดยอดแล้วครับอายุสิบห้าปีเวลาเล่นกอล์ฟอีกเยอะฝึกฝนอีกเยอะ
ใช่
อ่ะพูดถึงสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมผมเรียนนะผมเชิญชวนเนี่ยนะทุกรายการมาเนี่ย
ค่ะ
สิบห้าปีเป็น professional ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ถามก่อน
เออถามนิดนึง
วางอนาคตตัวเองไว้ไงไว้ยังไง
เออเออเออวางอนาคตตัวเองตอนที่จะจบปตรีใช่ไหม
ก็
อืม
ค่ะ
อ่า
ก็จะเรียนให้จบปตรีแล้วก็ค่อยออกไปแข่งต่างประเทศอาจจะไปแถวแถวไต้หวันจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างนี้ก่อนค่ะ
อืมก็ทราบใช่ไหมว่ามีโปรไทยหลายคน
ทราบค่ะ
ไปสายป่านไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโปรสตังไปไต้หวันนะครับหลายคนก็เข้าใจว่า เอ่อไปหาประสบการณ์ตรงนี้อายุอย่างน้อยก็ดี
แต่อย่าหานานนะ
ก็ดี
ค่ะ
อย่าหานานนะ
มืออาชีพอย่าหานานนะอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเป็นมืออาชีพแล้วจะกลับมาเป็น amateur ไม่ได้
ใช่
อะ เราลืมเรื่อง amateur ทั้งหมดมืออาชีพแล้ว
เออ เพราะกอล์ฟนี่จะเก่งสุดๆตอนอายุสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเราเหล่านั้นน่ะจะเก่งสุดๆเลย นะครับ
สอบแววอีกสองสามปีเนี่ยสิบหกสิบเจ็ดนะ
เออ
อืมค่ะ
ต้องซ้อมเยอะ
นะครับ ชอบใครนักกอล์ฟเนี่ย
จีโน่ค่ะ
อื
พี่จีน
มจีโน่เลยนะ
เอาเอานักกอล์ฟต่างชาติล่ะ
เออนักกอล์ฟต่างชาติล่ะ
นอกจากจีโน่
อ่าลีเดียโคค่ะ
โอ้โหโคนั่นนะ
ลิเดียโคนี่เห็นไหมลิเดียโคเขาสุดยอดแห่งการพัตต์ใช่ไหม สุดยอดแห่งลูกสั้นสุดยอดแห่งการระเบิดทราย
จีนนี่ก็มักพัดชั้นยอดนะ ในช่วงแมตช์ท้ายๆเนี่ยที่ผ่านมา
ใช่ จีนนี่เริ่มเริ่มพัตต์ดีขึ้นมากในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหนูต้องซ้อมพัตต์เยอะหน่อย
พัดยอดมาก เอาพัตเตอร์นี่นะเวลานอนนะวางข้างห่มผ้าด้วย
อืม
มันจะช่วยชีวิตได้
อืม
บทจะทำทำเบอร์ดี้ได้มันเข้าป่า เกือบจะตกน้ำตกน้ำมันลงกรีนด้วยพา
เออ ให้มันออส
ด้วยไอ้พัตเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นซ้อมไม่เยอะ
ออสโมซิสเข้าไปในสมองเลยนอนกอดมันเลย
อืม ครับพัตเตอร์กับเวช
นะฮะเอาไปข่มด้วยเออ
ได้เลยค่ะ
ให้อยู่ในกับผ้าห่มนะ
สามอันลีเอ้ยนะลีทริวิโน่สุดยอดด้วยนะบอกสามอันคุณชนะตลอดผมไปเลย
เออ
driver wedge แล้วก็พัตเตอร์
อืม
เอาให้มันอุ่นๆเลยเวลาซ้อมเยอะๆนะครับนักพัตชั้นยอดพัตจะซ้อมพัตประมาณ สามสี่ ชั่วโมงต่อวัน ก็ลองไปดูเทคนิคเรียนต่างๆผมเชื่ออนาคตไกล
ครับ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกแขกนิดนึงนะ ยังมีแค่สปอนเซอร์ตัวเดียวเท่านั้นเองผมบอกได้เลยนะครับนักกอล์ฟอนาคตไกลผมเชื่อว่าจะมีสปอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยมองหาอยู่นะครับอาอาจจะเป็น next pro จีนคนต่อไปเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ สุดท้ายผมอยากให้ โปรปีใหม่ไม่ไม่เรียกหลานปีใหม่นะครับ กล้องตัวบน
น้องปีใหม่
คุยกับผู้ชมนะครับ ว่าตามแฟนคลับจะตามได้ที่ไหน นะฮะตามเชียร์ได้ยังไงนะครับโอเคครับเชิญครับ
ค่ะก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามผลงานของหนูนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Thai แอล พี จี เอ นะคะ แล้วก็ Facebook ปีใหม่ติกุลค่ะ
ปีใหม่
ไอ จี ขอฝากด้วยละกันค่ะ p จุด underscore พัฒนันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เนี่ยเมื่อสักครู่พูดไปเดี๋ยวขึ้นในบนจอให้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ เพราะเด็กรุ่นนี้ไม่มี ไอ จี ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับลงภาพสวยๆ
ใช่
มีคนชอบดูพวกนี้เรตติ้งจะสูงรู้จักอินจิชุนไหม
อ่า
คือเขาลงภาพสวยตลอดสปอนเซอร์ อยากจะได้ ติดตามตัวอินจีชุนเพราะว่าไป present ตัวเองได้ดี
อืม
นะครับก็ โอ้โหครั้งนี้ได้มีโอกาส ได้คุยกับหลานนะสิบห้าปี professional ก็ขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคติดตามผลงานนะครับปีใหม่
สวัสดีค่ะ